ท่านผู้ชมครับ 5 นาทีมีพลังในคืนวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาเคยมีสภาพร่างกายเป็นปกติอย่างเราๆท่านๆนี่แหละครับ แต่ว่าวันหนึ่งเขาโชคร้ายครับ ต้องประสบกับอุบัติเหตุที่ทำให้ร่างกายของเขาต้องตกอยู่ในสภาพที่พิการทุพพลภาพระดับสูงสุด นั่นก็คือระดับ 4 นะครับ ทำความเข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือต้องนอนอยู่บนเตียง แล้วก็ขยับศีรษะกรอกตาได้นะครับ ขยับมือไม้ได้เล็กน้อย แต่นอกจากนั้นช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าความพิการไม่ได้ฆ่าความฝัน ความมุ่งมั่น ความมานะพยายามของเขาครับ ความน่าสนใจของเขาก็คือว่าณปัจจุบันนี้เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในอาชีพกราฟิกดีไซเนอร์จนกระทั่งได้รับรางวัลผู้พิการตัวอย่างสาขาไอทีเมื่อปี 2558 เรื่องราวที่จะสร้างแรงบันดาลใจของชายผู้ที่ชื่อว่าเอกมานกิจเท้าล้อมเป็นอย่างไร 5 นาทีมีพลัง เชิญรับชมได้ครับ
โอเค Google Turn on TV ที่จริงความสำเร็จก็คือผมยังไม่คิดว่าประสบความสำเร็จอะไรนะฮะ เพราะว่าผมก็พยายามแล้วก็ทำให้มันถึงจุดจุดนี้ บางทีก็ยังคิดว่ามาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไง จากจุดแรกที่ว่าถ้าผมยังไม่เปิดใจให้ตัวเอง ไม่เปิดรับโอกาส ไม่เปิดรับไอ้สิ่งรอบข้าง คือมันก็จะไม่พัฒนาตัวเองให้ไปต่อ คืออย่างของผมเนี่ย ผมก็พิการระดับสูง ถ้าผมยังคิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้สักอย่าง จมอยู่กับว่าเราจะต้องทุกข์แบบนี้ เราต้องนอนแบบนี้ตลอดไป คือทุกคนเนี่ยมันจะมีความทุกข์ในตัวอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าคนพิการหรือว่าคนปกติ แต่พอเรามาพิการแบบนี้ คือเราก็จะมีความทุกข์มากกว่าคนปกติอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะปรับตัวกับความทุกข์นั้นยังไง คือเราจะจมอยู่กับมันไหม แล้วเราจะหรือว่าจะเอาความทุกข์เนี้ย คือมาเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปต่อไปหรือเปล่า อย่างของผม ผมก็จะเห็นว่าทั้งครอบครัวเนี่ยจะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญของผม ทุกคนจะช่วย support อย่างสมมติว่าคุณแม่เนี่ยเสียสละแรงชีวิตแบบว่าทางชีวิตของคุณแม่ อีกส่วนหนึ่งของคุณแม่มาให้ผม แล้วจะให้ผมแบบอยู่เฉยๆนอนเฉยๆแบบนี้ก็ไม่ได้ อย่างน้อยเราอาจจะตอบแทนพระคุณคุณแม่ไม่ได้เต็มร้อย เราก็พยายามตอบแทนพระคุณคุณแม่ คืออย่างน้อยว่า เราก็จะมาหากิจกรรมอะไรให้กับตัวเราเองดูว่าจะได้ลองทำใหม่ๆถ้าสมมุติว่าเรามีความสุขสนุกกับมันแบบนี้ก็โอเคละสำหรับผม คือผมจะชอบงานศิลปะงานกราฟิกแล้วก็งานเขียนแบบก่อนจะพิการก็สอบเข้าที่มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตอนนั้นก็เข้ามาเรียนสถาปัตย์ปีแรก แต่ว่าพอขึ้นปีที่2ก็คือรถพลิกคว่ำก่อนก็เลยได้ basic จากตรงนั้นมา มันเหลือแค่หัว กับคอมือตอนนั้นยังทำอะไรไม่ได้เลยตอนนั้นก็เลยยังคิดว่าเราจะทำอะไรดีนะมันจะได้ที่ใช้เฉพาะแค่หัว แล้วจากนั้นก็พอกลับไปที่บ้าน ก็ยังไม่มีคอมพิวเตอร์เนาะเพราะสมัยนั้นคอมพิวเตอร์ราคาค่อนข้างแพงอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่ค่อยมีแล้วก็เราก็มาเริ่มจากการอ่านหนังสือก็ให้น้องสาวเนี่ยยืมหนังสือจากห้องสมุดมาให้อ่านก่อน เราก็ค่อยๆเดินไปทีละก้าวทีละก้าวแบบช้าๆพยายามแบบทีละจุดไปทีละนิดทีละนิดไอ้ตรงเนี้ยมันฝึกเราเรื่องความอดทนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าคนคนหนึ่งเขาก็จะเรียนใช้เวลาอยู่ประมาณคอร์สอย่าง2-3วันหรือว่า1เดือนก็จบละแต่เรา2-3เดือนหรือว่าครึ่งปีกว่าผมจะเริ่มถนัดชินกับ Photoshop คือมันไม่ใช่แค่ใช้สมองเนาะแต่ว่าร่างกายด้วยคือร่างกายผมก็ช้าไป ช้าด้วยเพราะว่าต้องจิ้มทีละปุ่มคือกว่าจะคลิกกว่าจะกดอันนี้คือ มันก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วมันก็ต้องอดทนทั้งในการทำแล้วก็อดทนในการเรียนทั้งสองอย่างร่วมกันแล้วคนที่เห็นแบบความพยายามของเราก็มอบโอกาสมาให้เราต่อแล้วเราก็เริ่มจากจุดนั้นเป็นแรงผลักดันให้ผมแบบก้าวไป จากก้าวเล็กๆของผมแบบทีละช้าๆตอนนี้เหมือนกับว่าจะวิ่งไปเท่าๆกับคนปกติด้วยซ้ำ คือมันเริ่มจากจุดที่ตัวเองให้โอกาสตัวเองให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้วคือเราก็ คิดว่าอย่างน้อยเรามีโอกาสเรามีชีวิตอยู่ที่เหลือแค่เนี้ยแล้วก็ใช้ชีวิต ให้มันคุ้มค่าเต็มที่ดีกว่าขอแค่ให้เราเริ่มลุกขึ้นมาแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบให้เต็มที่แบบลองทำสิ่งใหม่ๆเปิดใจเปิดตัวเองให้โอกาสกับคนรอบข้างมันก็จะ ช่วยให้เราแบบ มีกำลังใจไปด้วยแล้วก็มีโอกาสเข้ามาแบบที่เราแบบไม่คาดหวังด้วยซ้ำว่าจะมาถึงณจุดนี้ เราก็จะเห็น คือเราไปเดินดูใกล้ๆไอ้กำแพงเวทมนต์
สิงห์สร้างค่าย ค่ายสร้างคนโครงการที่ 23 สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
สวัสดีครับพวกเรานักศึกษาจากสาขาการปกครองท้องถิ่นสำนักวิชาบริหารรัฐกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย งานหลักของเราในวันนี้นะครับ คือการสร้างบันไดและเทลานธรรมครับ สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับเป็นสำนักสงฆ์ประจำหมู่บ้าน ซึ่งเราได้เห็นความสำคัญในการ บูรณะที่ขาดงบประมาณของสำนักสงฆ์เราได้มีการนำความรู้ในรายวิชาบูรณาการ และหวังว่าชาวบ้านจะได้รับประโยชน์จากการออกค่ายของเราในครั้งนี้ครับ
พบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่นะครับท่านผู้ชมครับทุกคืนวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มโดยประมาณทางช่อง 9 MCOT HD นะครับสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube tvburabhaOfficial นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบูรพาครับ